ศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะ ประจำจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดพิจิตร จัดงานขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มอบความสุขและรอยยิ้มให้น้องๆ เด็กพิเศษค่ะ อย่างเท่าเทียมกันค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมืองอุทัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานเปิดงานวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งมอบความสุขให้น้องๆเด็กพิเศษ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงบนเวที การเล่นเกม การแจกของขวัญและของรางวัล รวมถึงบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรี โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน บุคคล ห้างร้าน และผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมกันมอบความสุข รอยยิ้มและกำลังใจให้น้องๆเด็กพิเศษอย่างอบอุ่นค่ะ
ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตรครับอำเภอเมืองพิจิตร นายธนิตภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัด เปิดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับ สร้างความสุขเปิดโอกาสให้เด็กพิการและเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ได้แสดงศักยภาพร่วมกิจกรรมสันทนาการภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น จากคณะครูผู้ปกครอง และผู้สนับสนุนใจดี กิจกรรมที่ออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการตามศักยภาพของเด็กๆ การจับฉลากของขวัญและมอบของรางวัลพิเศษ อีกมากมายหลายรายการเลยทีเดียวครับอ่ะนี่ก็ถือเป็นความเท่าเทียมนะครับ ถึงเป็นเด็กและเยาวชนอยู่กลุ่มไหนก็ตามแต่คือทรัพยากรที่ดีในการพัฒนาชาติได้เช่นกันครับ